ก็สวัสดีครับนี่ยินดีต้อนรับสู่ช่อง JindaPtl ครับวันนี้ก็จะมารีวิว รวมพลตัวต่อ3 มิติ EP แรกนะครับผมก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับก็ไม่รู้แล้วกันครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นตัวต่อทั้งหมดที่ผมต่อครับวัสดุก็ เอาง่ายๆมันก็ไม่ได้แข็งแรงครับก็ต้องจับเบาๆนิดนึงก็โฟมหน่อยนึง เนี่ยครับก็มีเซนส์เพราะว่า ผมก็จะมารีวิวแต่ละอันนะครับผมตามไทม์ไลน์ครับอันนี้อันแรกครับผม หยิบอันนึงครับมันจะได้แบบไม่ต้องงงกัน คันนี้เขาเป็นรถแข่งครับ รถแข่งที่20 บาททุกอันครับเป็นรถแข่ง เลข6ครับสีแดงครับสลับดำเทาบ้าง ผมเนี่ยผมว่าชิ้นนี้ต่อยากสุด มันมี2ชิ้นที่ต่อยากอันนี้ต่อยากต่อยากมากครับผมแรงมาก บางทีมันก็ขาดผมบอกแล้วเพราะว่าโฟมมันไม่แข็งแรงนะมันต้องติดสกอตเทปช่วย ก็ขาดบ้างนะอันนี้ไม่มีรูครับ โฟมมันก็หักครับ อันนี้ก็ด้านล่างนะ ติดสกอตเทปเอาไว้ นี่เป็นรถแข่งครับอันแรก ผมคิดยังไงกับอันนี้เหรอครับอ๋อก็คิดว่ามันต่อยากนิดนึงแต่ เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับต่อไปครับต่อไปไทม์ไลน์อันที่2มันก็จะเว้นอย่างเงี้ย อันนี้ครับผมอันที่2คือตัวนี้เป็น กระสวยอวกาศนาซาครับของประเทศสหรัฐ United States ก็ตัวนี้ผมคิดว่ามันต่อง่ายมากครับ เนี่ย มันต่อง่ายมากครับ เดี๋ยวผมวางตัวรถแข่งก่อนนะครับ ผมคิดว่ามันต่อง่ายจริงๆครับทุกคนเลย ดูครับวัสดุนี้ก็โฟมตามบอกนะ คือไปก็จะเจอนักอวกาศครับนี่สมจริงนะสมจริงครับว่าเป็น3 มิติ ตรงยานยากนิดนึงครับต้องงอมันให้เป็นรอยพับให้ทุกคนสังเกต เนี่ย นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไอพ่นเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนเนี่ย ผมจะบอกว่ามันต่อง่ายมากทุกคน ซื้อจากร้าน20มาของนาซาผมว่า ผมชอบอันนี้สุดแล้วเพราะว่า ผมชอบมากเพราะว่ารายละเอียดไม่ถึงแม้รายละเอียดมันจะไม่เยอะผมก็ชอบนะ แน่นอนครับอันนี้ต่อง่ายสุดแล้วนะ ชิ้นนี้ครับ ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมากครับต่อไปครับอันที่3ครับเดี๋ยวมาเอาออกก่อนอันที่3จะเป็นตัวเครื่องบิน
ไอ้ร้อนต้องอ่านหนังสือ
ของ
เฮ้ยคนอะไรกันไม่รู้
นี่ครับ เป็นเครื่องบิน
จ้าแปรงฟันแล้ว
เครื่องบินนะเครื่องบินที่มีใบพัดที่ นะมันก็จะไม่เนียนหน่อยเพราะว่าไม่ได้ติด บางส่วนก็ไม่ได้ต่อนะเห็นไหมเราสังเกต5 8ดูดีๆครับดูดีๆ ไม่ได้ต่อ ประมาณนี้มีล้อครับครบหมด ต่อไปก็เป็นอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายผมไม่แนะนำนะ อันที่สี่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามัน ต่อยากครับเพราะว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับผมนี้ สีฟ้าไม่ค่อยแนะนำเลยมาเนี่ย มีแต่ล้อครับตัวล้อกับตัวมันต่อได้นี่นะ แต่ข้างบนไม่ได้ต่อจริงแล้วมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะใบพัดใช่เลยครับ ไม่มีครับแต่ที่แค่นี้ครับก็สำหรับ แค่นี้คลิปนี้ก็จบไปครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์นะกดแชร์ติ๊ดๆแล้วก็กด Subscribe เลยครับแค่นี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ